สวัสดีครับพี่น้อง มามามาพี่น้องหมกปลาคอใหญ่มื้อนี้ บ่าวแมนกำลังตำเคียงครับกำลังตำเคียงหมกปลาคอใหญ่พี่น้อง
ตำเครื่องครับ นี่เครื่องเทศ
พูดเลย
ครับ
ครับผม หอมหมดยังวะ
นี่หอมเต็มอยู่ เครื่องเทศหลายอยู่ จัดมันหนักๆ ห่างท้องไว้รอเลยพี่แม็ก รับประกันมันแซ่บกว่าพี่แม็กเฮ็ดอีก
โอ้ โอ้ย แซ่บกว่าของพี่แม็กเฮ็ดเด้ ไทยเราบอกว่าของลูกเขยเราแซ่บเป็นไง
มันแม่น
เขยเราได้ปลาคอใหญ่มาแล้ววะ
เดี๋ยว
แม็กจักไปเอามาแต่ไหน ตัวใหญ่อยู่นั่นนะ
เองต้องเฮ็ดให้มันแซ่บกว่าเลย
แม่นแล้ว
คือลูกเขยเพิ่น
เอาไปค้างไว้ นี่ถ้ากูรู้อยู่ก็ไปหมกมันตัว ว่าได้ตัวหนึ่งใช่ไหม มื้อนี้ได้โลกว่าเนี่ย โล 2 โล 3 บ่ได้เลย ตัวน้อยเหมือน
เออ บ่น้อยเด้อปลาตัวนั้น
เอาไปก็ข้าวค้างไว้ข้าวนึงบอกว่าถูกหัวไปทาง แขนเบ็ดนี่เดี๋ยวบ่ได้แขนละ สั่งเลย
แม่เอาไปสั่งเลย สั่งก็ยากเลยนะ
โล 2 โล 3
โล 3
อยู่ประมาณนั้นแหละ
อ้วนเนาะ
อ้วน
หั่น
พี่น้อง ตำเคียงครับ ปลามา ปลามา โอ้ย ลืมข้าวเบียร์
ตะกี้เราจะมาสิกินนี่นะ ก็บ่กินได้แค่เด็กหมก หมก มาชิมมันแซ่บด้วยกัน กระเด็กมันเป็นหัวไง
หมกแซ่บๆ หม้อใหญ่นี่เหรอเนี่ย
หมกเดี๋ยวหมกกิน
เพื่อความไปหาไปตกไว้เลยเด้อ
ใส่ข้าวเบียร์ครับพี่น้อง
หาใส่เนาะ
หลังบ่อ หลังบ่อ
กะ
ใส่เลยมันไปตกไป
ฮะ
หมกใส่ซึ่งเลยเนี่ย
บ่ได้ หมุนไป
เอ้า
หลายหม่อง
ไปเนี่ยก็ตักไปสิเนาะ
บอกเอาเฮ็ดจังซั่นบ่
เออ
มันก็บ่จับแล้ว
โอ้ย ใส่หมกรำคาญ มันจะกูรำคาญหมกไอ้ที่จะมาหมก เจ้าละ 10 หมก 20 หมก
มันหลายหมกเติบเลยแม่ เฮ็ดจังได๋นี่ เจ้าอย่างแม่ว่า
เอาหม้อหนึ่งเท่านั้น แล้วก็เอาใบตองปู ปู ปู แล้วก็เอาปรุงดีๆ แซ่บๆ แล้วก็งุมลงเลยน่ะ
เอาน้ำมันเด้
ฮะ
น้ำมันเด้
บ่เกี่ยว
เอ้า น้ำมันก็สิบ่ไหลไปนั่นหมดบ่
เอ้า ก็ใบตองห้องอยู่นี่ แต่น้ำแล้วมันก็เอาถาดใช่ปะ
ใส่กระเบียร์พี่น้องใส่
คือบุกเรียกมกกันแหละ คือกัน ใส่ใบตองคือกันแหละ มันก็คล้ายๆกัน แต่ ทำยางก็ว่าให้ไปใส่กับใบตองโป๊กหัวน้ำ เพราะใบตองมันก็ยุบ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 ลง
นี่แบบนั้นมกหม้อก็ได้เนี่ยเอาใส่นี่
บ่แซ่บ
เอาใส่นี่ก็ใส่ซึ่งหมด
มันบ่แซ่บ
แซ่บบ่
เอาใส่ซึ่งกันเลยก็ได้
เอาใส่นี่แต่ก็ไปตั้งใส่ซึ่ง
มันสิบ่หอมเท่าใบตองปู
น้ำมันก็หายหมดตัว
บ่หายดอก
นั่นน่ะเออน่ะไอ้เองว่าน้ำนะน้ำมันจะไปใส่ไปที่นี่
หายหมด
รสชาติมันคือเก่า รสชาติแบบเดียว
อุ้ยตัวนี้หัวตัวไหนวะนี่หัวโลเก้าดิน ใส่ไว้เดี๋ยวเอาไปมัด
นี่ดีหัว2 โล 2
ไม่เท่าๆกันเลยวะ
หัวหน่อยสิ
หัว2 โล 2ใหญ่
นี่หัวตัวไหนนี่
หัว2 โล 2ตัวนั้นนะ
อ๋อทำไมมันอยู่ในถุง เออ
หัว2 โล 2อยู่ในนี่เลย
ไอ้โจ๊กก่อน อีกครึ่งหนึ่งอยู่ใส่วะ
เดี๋ยว ไปตองทางป้อมนี่มันฟันเราทำไม
เออแม่นแม่นแม่น
ไม่รวดเลย มีแต่ใบใหญ่จน
ไปพี่แม็กว่าไปเอา
ไม่ต้องเฮ็ดหลาย
พี่แม็กว่าไปเอาไป
อันแบ่ง2 บาทนี่2มกเลยเนี่ย
ของจังไหนสาม
2 3 บาท
3มกด้วยบัดนี้
สี่บ้านคุณนะ
สี่เฮ็ดสี่มกอ่ะไม่ต้อง เฮ็ดหลายมกสี่หันงอ
เอาผมว่าได้หัวไงพูดน่ะโคตรหัว
เอ้า
พูด
หัวมันไปใส่วะ
หัวลูกมันหลับอยู่
เอา
1 2 เออสามปีกเออถูกแล้ว
เอาหัวมันมี3ปีกหัวก็สี่หัวตัว
มีสี่เลยเว้ย
เออไม่อีกครึ่งหนึ่งป้าเอาไป
เออ
ไปอยากอะไรบ่ ไปเบิ่งปลาเลยก็เนาะ
เบิ่งปลาบอกก่อน
เบิ่งอะไรก็เลยคือขัวให้เที่ยง
บ่โกงบ่ขัวอะไรผมไปเอาปลาบอกนี่เดี๋ยวผมไปซีเบสว่ะ
ที่จะไปซิตัว งามมันปิ้งกินไม่ทงกันเลยดิ โอ้ยงามป่าเลยเนาะทำมันเทียมมันถึง นี่งามปลาคอดิ บอกเดือดร่มบ่เนี่ย
ใหญ่
ร่มเลยเนี่ย
เปิดมา โอ้โหนี่
เดี๋ยวสิอยาก
อู้เบิ่งแว่นมันเอามาใส่เบิ่งเนื้อ
ดูฝ่ามือ มือใหญ่
ถูกไง2 โล 2นะ ใส่มันล่ะ
อยู่นี่แหละ
ดูพุง อุ้ย เมื่อเดี๋ยวนี้
แล้ว เครื่องคือหลายแต่ว่า
เออ
ปานนั้นว่าปลาหลาย
โอ้
ปลาตัวใหญ่สิดอกพี่แม็ก
กินบ่หมดดอก
เมิดมันเมิด
แต่ว่านั่นก็บ่ได้กินเบิดเมื่อคืนนี่ตัวนั้น
แม็กบ่กินเนาะ
กินแหม
แม่เฮ็ดแนวอื่นพร้อมเนาะแม่จะเฮ็ดต้องเฮ็ดแนวเดียวกินแนวเดียว
เอาพี่น้อง
เฮ็ดแนวเดียวเนี่ยแต่ว่าเมียเนี่ยมันเฮ็ดอีกคือเก่า
ปลาไหลเตือพี่น้องเครื่องหม้อ เชียงห้อง ผัก
เออนี่ดิปากกระดีไปตีตองกลางดิ
ผัก นั่นละเอาไปตีปลาไก่นะตัวหนึ่งนี่ไม่มีปลากระเดือดที่3ตัว
พลาดเลย กินไป
เลยหิมหันละ
เม็ดเบอร์สีม่วงๆหน่อย
เอาครับพี่น้องเดี๋ยว
มักเครื่องครับ
อ้าวพญานาคไหนก็บ่เห็นแต่เดือนนี้
กลับแล้วว่า
มาบ้านแล้ว
กลับแล้ว
เราบ่แวะเสียเด็กในบ้าน
เราบ่แวะใส่ดอก
ติดหนีมานี่บ่ค่อยสูงสิงว่ะ ก็ขี่ผ่าน หาบ้านเลย เพื่อต้องใส่ดิ
สูตรพริก
ปลาแดกครับ ผักไว้ด้านล่างดู
พริกครับพี่น้อง
ใส่ลงไป ใส่ลงไปครับ ปลาแดกครับ
<laughs> หัวเราะอะไรนะมาแก
ปลาแดกครับปลาแดกผักไว้ด้านล่างเลย ชูรส
จ๋า
หมกปลาคอใหญ่หมกปลาช่อนใหญ่
เฮ้เฮ้เฮ้
หมกปลาช่อนใหญ่
นะ
ครับพี่น้อง
อยู่บ้านไว้ 10 เมตรเด้อ
อิหยังล่ะพี่แม็ก
กูด
มะกรูด มันบ่เกิดดอกมันอยู่ใกล้ต้นไอ้นี่จ้ะ
ไป
หมกปลาช่อนใหญ่
มันอยู่ใกล้ต้น ต้นยูคา
อ๋อมันงอกก็กินบอกไปด้วย
บ่
โอ้ย เนื้อก็งอก
พี่ไก่
เยอะเยอะ
ตั้งไว้
ว่ากินมันปลูกไปตรงไหนกับปลูกไปด้วยสีต้องไปหา ตอนนี้จะรอที่เดียว
ผักล่าง
ชอบไปไหน
ผมมักเลย
โอ้โห
พักที่ซื้อมานี่ใส่เมดเลยบ่
ห่วย
เออ
กินได้พักไงแบบ
เดี๋ยวไว้ทำไมล่ะ
มันหลายเติบตัวเล็ก
โอ้เบิดกระจงไว้
เต็มหม้อเดียวได้พักเลย
เอาผักพี่น้องผักมาแล้วครับผักมาแล้ว
ไม่
อัน
เดี๋ยวทำกัน
ได้มาเลี้ยงอยู่ อ๋อเสียบทิมใหม่ทิมใหม่
เบาเล็กหั่นผักกันครับ
ไม่สั่งก็จะปลาไหลกินเลยเนาะ
อันนี้ผักไหนผักกาด ปลาไหลมีอยู่ในนุ่นสองตัวเลยพี่แม็กสนใจบ่ สองตัวอยู่ในช่องฟิต เองเอาความช่องฟิตเมื่อวาน มันเลยทำเมื่อวานนี่ไง อะไร
ปิ้งกัน ปิ้งนี้ข้าวเหนียว
สิ่งแสบแล้ว เองรูดเอา
ปิ้งโว้ยปิ้งสองตัวก็แซ่บแบบ ก็พอกิน
สิ่งแจ็คโต ใช่ไหม เก็บที่เอา ปลานี่ก็เลยมา
โอ้ยมันตีลงน้ำแข็งมาไปกัดเขากรุบกรุบกรุบ ว่าน ไอ้ เย็บมันว่ะ ก็พอไง
ต้นแข็งนะ
เออข้อลงน้ำแข็งกันบ่ ฮะ
มันบ่ค่อยกัดมักง่ายจ้ะ
แต่เดี๋ยวมันจะตีว่านมันว่ากัดของมันก็
ปลาคอ
กัดมาถือ
ตลาดมันเห็ดหยอกๆของท่านมันบ่กัดกินปลากระโดดคุณแล้ว
มันอ่อนเถอะ เขาตีรู้เว้ยทั้งนั้น
โอ้ย
โอ้บักซุ่มลงกับแข้งเลยตีด่ะ
แข็งตี50 เมตร คือหอมตัวเล็ก โอ้ นี่ก็ห่อมกใหญ่ๆแล้ว ใส่เข้าไป
เอ้า
ใส่เข้าไป โอ้ใบนี่ตรงเด็ดนี่หว่าลืมไป โอ้ไหนวะเอานี่กอหนึ่งเอิญ
เอามา จะเด็ดทำไมเนี่ย
ไม่เด็ดบ่ ตัดได้บ่เอ้านี่อันหนึ่งอ่ะเออ
เกี่ยวใบอันนี่เป็นที่เด็ดอยู่
เอากินกันตัวเดี๋ยวมันใบนะ ลืมเลย
ว่าสิตัดที่ ใส่พอได้ ยาวๆหน่อยนี่ เดี๋ยวมันก็เหี่ยวลงกำลังหวานนี่ กำลังหวาน สิเกิดบ่ เกิดแม่นคือเม็ดคือเก่าเนี่ย
ก็มากครับ พอแล้ว
แต่ไปมืด
หลายพูด
เก็บไว้ให้ยัง มันหลายโพดนี่ เฮ็ดจังได้ก็ยังวะ หอมด้วย
ตำเขาใส่หน่อย จังนัว
ฮะ นี่ดิเขาก็ตำใส่อยู่นี่ดิ
ตำใส่นี่
เอาเบียร์นี่ดิ
หอม
ตรง
หอมติดกันนี่เนาะ
หืม
หอมติดกันดิ
ที่กันแล้วอันนี้บ่าวเล็กเฮ็ดเนาะครับ บ่าวแม่เฮ็ดมันก็บ่แซ่บส่ำบ่าวเล็กเนาะ
โอ้ โห
คนละสูตรกันเนาะ
กูเสียมึงเด้แม่เฒ่าคือว่าเสียคักเสียเนี่ย
แถวว่าปีเนี่ย ตะกี้ว่าเห็นกินตะกี้ว่ากินดิ
มันแซ่บอยู่เด้ขนาดแม่ค้าขายอันนี่แม่ค้าขายอันผักนี่เรายังว่าเรามักเลย เรามักมกแบบนี้มากกว่า
เขาบ่มงที่ดอก ซุ่มนี่
เรามักมก
เขามาตำเขาใส่ก็เขาดอก เขาบ่พิถีพิถัน เอาแป้งใส่เลย แป้งใส่นิดนึง
นี่บ่
ยังแต่ข้าวคั่วเลยบ่ทันใส่ สิลองใส่ข้าวคั่วเบิ่งดู
ไป ปลาแดกพ่อมันน่ะปลาแดกถึงมันน่ะ
ซิมเบิ่งล่ะ
ว้าว
เอาแตะมันซื่อๆนี่แหมบ่แม่น
บ่
ให้กินเนี่ยเด้อเดี๋ยวนี้
ว่าหา
โอ้ยแป้งนัว เทเมิดกระปุกโลดนะ
บ่ซิม เป็นจั่งใดบ่ซิม
สิเดียว ไปนะ ไปใส่ไปแดก
แหม ปลาร้าเครื่องคุก
ใส่สองเที่ยวเลยปฏิใส่จะทำเที่ยวเลย
คนๆสิซิมให้
อย่างวะโอ้ยคนหนึ่งก็ถารุ่นอยู่
เอกนี่ก็มันโลกมันโลกสิ
พอแล้วพอแล้วบักนี้มันเค็มบ่แม่นติบักใหม่นี่
เข้มดอก
เค็ม
มันเป็นเองอีกปุ๊บนึงฮะปุ๊บเข้ม
ใส่อ้อมใส่นั่นนี่
ใส่ตำส้มบ่ได้เลยบ่แซ่บใส่ตำส้มบ่ได้
ไม่ใช่หรอกใส่อ้อมพวกแกงพวกแซ่บ
ใส่แกงใส่เนี่ยแซ่บ
เอา เรียบร้อย
น้ำปลาล่ะ
เอาเจ๊
แม่กินจังไหนพี่แม่
หัวสั่นเลยดิ
เค็มยัง โอ้ผมอยากเค็มเลย
ปลาเค็ม
ปลาใส่ยังหน่อย ผมมักเค็มมักเค็มบ่ เออ
มันต้องเค็มๆจังหน่อย
ว้า คนมันพอแล้ว
แล้วมันก็จะข้น
แซ่บแล้ว บ่แซ่บเนี่ยผมคือรถเครื่องบุกเว้ย
โอ้โห
ขึ้น
เอาละผม
พูดอะ มันยังเต็มปุ๊กอยู่เหลือแล้ว
เตรียมคนๆเด้อ
คนละคนละ
อ่ะแซ่บแล้ว
เอาเดี๋ยวมันสินอนแล้วเลย
เฮ็ดหยังอีก
เจ๊ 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 โอ้ หาตาไปตองมันที่นี่ โอ้ไปตองหาใส่เนาะพี่น้องหายากเนาะ เอา
ครับ หลังจาก หมักปลาแล้ว ใบตองบ่าวเล็กไปหามาแล้วครับ ต่อไปก็มาเริ่มห่อเลยครับ บ่าวเล็กบ่อยู่บ่าวเล็กไปหาเหยื่อปลาข้าว เอ้ย ได้ตอนละมกอะเนาะ เฮ็ดมกใหญ่ๆโลด ทำหมกใหญ่ๆเลย ก็ว่าหมกแล้วเย็นพอดีกินข้าวเย็นพอดี มันก็สิแล้วบ่ายๆนี่ล่ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องมันสิได้กี่โมงครับปลามันตัวใหญ่อยู่ใหญ่แต่ว่าก็ตอนใหญ่นำ ตอนมันก็ใหญ่
แกหน่อย
เฮ็ดจั่งใดเขาแกะไว้แล้ว เดี๋ยวจะเอาใส่จานให้ ลองร่วงนะ
ห่อบ่งามดอกงามส่ำนี้ล่ะห่อ
เอาจะเอาใส่อะไรอ่ะ
นั่นแหละใส่ครึ่งแหละ
จะหาของใส่มาเนี่ย ลูกสาวสิตื่นกันเนาะ ใส่ถาดเลย ได้หนึ่งมกแล้วครับ โอ้ ได้ไหมล่ะกัดได้ไหมล่ะ
ไม่ใช่ ทำไมไม่ใส่ผักให้หมดเห็นผักวางอยู่ตู้เย็น
บ่าวเล็กบอกว่าเยอะแล้วผักเลยใส่ซ้ำนี่มาสั่น
ใส่ลูกดูดด้วย
ใส่มีลูกโดดด้วย ไก่ก็พอไก่ หอมหอมเลยว่ะ
ห่อใหญ่แล้วมันก็ ห่อยาก
หอมใหญ่เลย
ต้องกัดให้สองเลยนะ
กัดสองเลย
ใส่เกิน
ใหญ่
โอ้ย
ลูก
ไก่มันไปขันอะไรตรงนั้น อยู่ไหมอยู่อยู่ดอก
ไหน จะมกเตาถ่านหรือจะมก เตาอันนั้น โอ้
พุ่งเลยนี่
พุงใหญ่ครับพี่น้อง
ใส่เนื้อด้วยไหม
ใส่ไป
พุ่งใหญ่นี่ต้องกัดไว้เด้อบ่กัดไว้นี่
กัดไว้ให้นายพรานบ่ กัดไว้ให้บ่าวเล็กครับ
โอ้โหดูดิ เต็มห่อเลย
พุงใหญ่กัดไว้ให้บ่าวเล็ก
โอ้ใส่ลูกดูดนิดนึง
บ่าวเล็กที่ทันบ่าวแมนบ่เนาะ
ห่อได้ไหมฮะ
ได้ไหมล่ะ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ โอ้เต็มเลยเว้ย
ล้น
ต้นเองก็ต้องพลาดอันหนึ่งไม่ใช่เหรอ
พลาดอยู่ เดี๋ยวเขาจับไม่ได้
โอ้ กัดไว้ให้บ่าวเล็กครับ
อันนี้ไหนหมายตรงนี้เนาะ
เออ เขียนชื่อไว้พร้อมบ่ บ่าวเล็กก็นะ
นี่เด้อ อันมีพุ่งด้วยนี่
เออ อันนี้ก็ห่อปกติอะล่ะ บ่เป็นหยังดอก ถ้าลูกตื่นนี่มันจะพลิกไปทางไหน
จะพลิกขึ้น
สำนี้ล่ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนหมกครับ เดี๋ยวผมจะไปก่อไฟไว้ก่อน
มาครับ เป็นคนห่อหมกครับ
อย่า
เป็นคนห่อหมก นายเฮ็ดอืดปืดอยู่พี่น้อง
เบิ่งนี่ บ่ได้หลายหมกปานใดดอก
ได้ยังหมก
โอ้หมกสุดท้ายไหม
2 4 6 8 10 12
ยกมาเลย
หมกสุดท้ายครับ
14หมก
แม่นยังอะเนี่ย
หมกหยังหมกผักหรือหมกปลา หมกสุดท้าย
หอยจิหรี่หอยจิหรี่อะไรมันไปไข่กันไหน
แซ่บครับ มีอยู่
หอยจิหรี่อะไรไปอยู่กับใบตองกล้วย
ห่วย
อุ้ยอยู่ลูกแม่หล่นนาน
ซื้อมาแต่ไส
ฮะ
ไม่กิมเจียว
อิหยัง
ไม่กิมฟันซื้อมาแต่ไส
โอ้ได้ยกหมกมานะเบิ่งหน่อย
เดี๋ยวบ้านนะตู้
นี่ลายหมกอยู่พี่น้อง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4
เกี่ยวอยู่ครับปลาคอ หมกปลาคอ2 โล2 กับปลาคอโลเก่าครับ
14ห่อ
2ตัว
โอ้นี่ห่อนี่ไหมเขาขึ้นไม่หมาย โอ้เอาใส่หม้อกัน
อันนั้นหมกนั่นคนหมกนั่นคนใส่เบ็ดจองเด้อ
ก่อไฟก่อน
คนมัน
มันสิทันเขาบ่
โอ้ใส่ได้ซ้ำนี่เหรอ
เอาไปแล้วครับพี่น้องเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เลยครับกด Subscribe ให้แน่ยังสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปแล้วครับพี่น้องห่อหมก กลับมาแล้วครับกลับมาที่ซีเบ็ดอ่ะ ไอ้หน้าตาเป็นตะกินแท้พี่น้องคือหอมแท้
แม่ยกยังไงน่ะมาน้ำเด้อ
เดี๋ยวกันเบิ่งเด้อเดี๋ยวเบิ่งกันเด้อครับ ห่อใดว่าห่อสามกัดวะ แม่น
กัดสามกัดมันก็แม่นเบิด
บ่มี ห่อ
กัดสามกัดไหม
เสีย
ฮะ
ห่อสามกัดบ่มี
คือสิบ่มี
ผู้ใดได้ไปวะ
อยู่นั่นเลยล่ะ
หากแตก
กินไปยกหม้อข้าวมาลูก ค่ะ
ห่อสามกัดบ่เห็นพี่น้อง
หาเว้าคือหลาย
เอ้าเอาสิตัวให้หยังนี่
ใส่ เอามาเบิดหมอเบิ่งน่ะ
บ่มีบ่มีบ่มี บ่ยังวะ
เอา
ยังไง
นี่ครับ
อันพุงไหม
โอ้หน้าตาเป็นแซ่บเลยครับ หมกปลาคอใหญ่
แมนพุงไม่เห็น
นี่ครับ
อันพุงมันจะอยู่บนเลยเด้
ซิมมึงดู
เขาวางไว้อ่ะ
มันไหน
ฮะ
ฉันไม่รู้
เอ้ยเอาแบบไหนให้ไปให้พี่เมย์
ก็เอาข้อวางให้เองดูตรงนี้ไง
เขาไม่ได้ดู
ก็รู้เองก็ดูอยู่ ก็ไปให้พ่อกับแม่เหรอ
ใช่ครับ อ๋อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแซ่บอยู่ครับเจ๋วๆครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับไปแล้วครับคลิปนี้กินข้าวแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
เขาเลือกออกแล้วเขาดู